เอ้ยโยแล้วก็กลับกันมาอีกแล้วกับ pokemon Fire Red แต่ผมขออนุญาตลดเสียงลงแป๊บหนึ่ง นะครับ โอเค น่าจะได้ละ เอาเมาส์ออกนิดนึง วันนี้ไป ก็ทำกิจกรรมนิดหน่อย โอเค ไอ้ pokemon ที่เราไม่ได้ใช้นี่เราเก็บไว้ดีป่าวะเออเอาไว้ในทีมไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาไปข้างล่างแล้วกันจะได้ไม่สับสนนะครับ ว่าตัวไหนใช้ตัวไหนไม่ใช้ พวกเวลสามเวลห้านี่นะครับ วันนี้ก็มีอะไรให้ทำเยอะเลย จะไปฟาร์มเวลนู่นนั่นนี่นะครับ แต่ว่าเออเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่าร้านนี้นะครับ pokemon แฟนคลับนะ เป็นเป็นกลุ่มแฟนคลับนะครับ คลับของแบบแฟนๆ pokemon นะครับ มาคุยกับคนนี้มั้งครับ I'm share the Pokemon Fan Club Share the Pokemon Fan Club อืม And other Pokemon very fuzzy so did you get come visit to hear about my about my Pokemon อ่ะมันเข้ามาที่นี่เพื่อ ฟังอะไรเกี่ยวกับ pokemon ฉันใช่ไหม โอเค งั้นฟังนะ pokemon ตัวโปรดของฉันคือ Rapidash มันน่ารัก เอ่อ เอ่อ lovely ฉลาด แล้วก็ น่าอัศจรรย์ด้วย เธอคิดแบบนั้นไหม Oh yes, it's stunning. Kindly love it. How it เป็น sleeping warm มันเหมือนจะเป็นเพลงนะครับเขาร้องเพลงให้ฟัง Look look at the time ด้วยดูเวลาหน่อย ฉัน ฉันคงทำเอ่อ I kept you too long โอเค สักอย่างหนึ่ง Thanks for hearing me out ขอบคุณที่มาฟังฉัน ฉันอยากให้เธอได้รับนี่นะ ได้ bike voucher นะครับ เอา bike voucher นี้ไปที่เอ่อ ร้านขายจักรยานในเมือง เซลูลีนซิตี้นะครับ สามารถเอาไปแลกจักรยานได้ ได้ฟรีนะครับ Don't worry, my favorite Fearow will fly me away need to go so I have no need up for a bicycle. Hope you like cycling.
เอาตั๋ว พอได้ตั๋วนี้มาก็ อ่าอยู่ไหนนะ กลับไปเมืองเก่านะครับ ได้โอกาสมาฟาร์มเลเวลตรงนี้พอดี ก็อยากฟาร์มตัวใดก็ฟาร์มครับตอนนี้ Nido King ตอนนี้เวล pokemon ผมก็เฉลี่ยเท่าๆกันหมดนะครับ ก็ไม่ได้มีตัวไหนเวลนำเวลตามมาก ฟาร์มไปอะไรก็ได้ครับ Confusion ครับ เมื่อกี้ตัวอะไรนะ พิจี้เหรอ พิจี้สองตัว Psybeam พิจี้ อ่ะผมเอาพิกาชูมาฟาร์มแล้วกัน ช็อตไฟฟ้านะครับ ทีนี้ก็เทรนเนอร์เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นธาตุแมลง แมลงบินปะ แมลงเอาไฟแล้วกันนะครับเอาโดนหลับ ทำงุนงงด้วย โอ้ทั้งหลับทั้งงง หลับไปนานเลยครับโอเค ดวงดีเนี่ยทำเราหลับไปนานเลย ตรงนี้คืออะไร Excuse me it's private con conversation Psybeam นะท่าใหม่ ลองใช้ดูครับ พิกาชู Psybeam ครับ ก็คุยสู้ได้ทุกคนนะครับ Squirtle Thundershock นี่ก็เทรนเนอร์ ถ้า Psychic มันโจมตีพวกแมลงไว้เข้าๆนะครับแต่ว่าแมลงตัวนี้มันเป็นพิษผมสามารถโจมตีเข้าได้อยู่ พวกแมลงนี่เอามาเจอกับตัวไฟด้วยกัน โอเคพอฟาร์มเวลตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมขอดูท่านี่นิดนึงนะครับ ท่า Psybeam ความแรงหกสิบห้านะครับ แรงกว่า Confusion อยู่ เหมือนเอฟเฟกต์จะคล้ายๆกันปะ เหมือนจะทำให้ Confuse ได้เหมือนกันเหมือนจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามงงงุนงงได้เหมือนกัน นะครับ โอเคกลับครับ เอาจริงๆผมแทบจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้จักรยานเลยนะครับเพราะว่ามีระบบเร่ง speed แบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามามาแลกให้ดูเฉยๆว่านะครับว่ามันแลกยังไง อ๋อยังใช้ท่าคัดไม่ได้เนาะ เข้ามาทางลัดตรงนี้ก็ได้นะครับ ร้านจักรยานจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือไหนๆก็มีแบบที่ไอ้ Watcher เราอะ Bike Watcher ก็เอามาแลกนะครับ โอ้แต่ อะ Bike Watcher โอเค here you go ใช้ออกไอ้แลก Bike Watcher กับจักรยานนะครับ ขอบคุณ come back again sometime กลับมาบ้างนะบางที โอเค แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ เราก็ต้องไป กันต่อนะครับ กลับไปเมืองเดิมนะ หลังจากแลกจักรยานเสร็จแล้ว ยิมเมืองนี้จะยังเข้าไม่ได้นะครับ เราคือเราต้องหาท่าตัดต้นไม้ก่อน เออเดี๋ยว ตรงนี้รู้สึกว่าจะแลก pokemon ได้ใช่ปะ Have Spearow one to trade Chino แลก pokemon ได้นะครับ หา Spearow มาแลกเนาะ วิธีหาท่าคัดก็คือเราต้องมาที่นี่นะครับ Welcome to the เอส เอส Annie. Excuse me, do you have ticket? มีมีตั๋วไหม เขาจะถามถามหาตั๋วเข้าเรือนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยเราได้มาจากตอนที่เราไปช่วยบิลแล้วนะครับ คนที่ทำเกี่ยวกับระบบโปเกเด็กนะ คนที่กลายร่าง คนที่อยู่ๆก็กลายร่างเป็น pokemon นะครับแล้วให้เราช่วยคือร่างเป็นคนอีกทีหนึ่ง แต่เช็ด the เอส เอส ticket เยี่ยมเลย ยินดีต้อนรับสู่ ยินดีต้อนรับสู่ เอส เอส Annie นะ เข้ามาแล้วครับ เอส เอส Annie เข้าไปในเรือนะครับ ห้องนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องรักษา pokemon ได้นะครับ มันจะมีอยู่สามชั้นประมาณนี้นะ ก็ เธอดูเหนื่อยนะ Would you like to เอ่ออยากจะพักสักหน่อยไหม โอเคนะครับ เราก็ ฮิวเสร็จก็ไปลุยกันเลยครับ อ่ะ ลุยครับ ธาตุไฟ เราไม่มีตัวอะไรแก้ธาตุไฟเนาะ โกลิเท My my friend เดี๋ยวเราลุยชั้นนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มาห้องนี้ ธาตุพิษ โอเค เราชนะทางได้ครับ Confusion ก็พอ โอ้โห พอ พอไอ้นี่มาเรียนท่าอย่างไวอะ Reflect the wall of light cut the damage from physical attack for five turn ไอ้ตัวนี้คงไม่ใช้ Reflect หรอก เพราะว่ามันเป็นตัวที่เน้นตีมากกว่า จะใช้ท่าป้องกันยังไงก็ มันตัวมันก็บางอยู่ดี Fill turn for using move โอเค ไม่เรียนนะครับ ผมอยากรู้ถ้าถ้าใช้ teleport มันจะ teleport ไปไหน มันจะ teleport ไป Pokemon Center ป่ะ teleport อ๋อใช้ teleport ในเรือไม่ได้นะครับ โอเค คุยกับคนนี้ ไม่มีอะไรนะครับ So yes cozy I always travel with my week weekly tough I will never leave home without it ฉันจะออกไปเที่ยวกับออกไป travel แบบท่องเที่ยวนะครับ กับ Wigglytuff เสมอ ฉันไม่เคย ฉันไม่เคยออกบ้าน โดยห่างจากมันอะไรเหรอประมาณนั้น แปลไม่ค่อยออกนะครับ ขอโทษที I love Pokemon do you ตรงนี้ก็เทรนเนอร์นะครับ pokemon เวลเราเยอะแล้ว โอเคฟาร์มฟาร์มไปก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเวลก็ได้ โอเคครับ ถ้าสามสิบเอ็ด Brick Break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  เป็นท่า fighting ที่ดีเลยนะ Brick Break นะครับท่าทลายอิฐแต่เราไม่เล่น fighting pokemon เลย เล่นฉันคือตำรวจสากล I'm on the trail Team Rocket Stay up nothing good เขาเป็นตำรวจสากลอะไรเงี้ยนะครับ มาสืบเรื่องแก๊ง Rocket หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราลุยชั้นแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยชั้นล่างนะครับ ว่ามีอะไร ตรงนี้น่าจะมี item ปะโอ้ Hyper Potion ครับ ยาขวดสีชมพู Hyper Potion ใช้ได้ อันนี้มีไอเทมนะ Super Potion My buddy Macho is super strong. He has enough strength to move big rock. เขาบอกประมาณว่าไอ้มาโชของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ สามารถย้ายหินได้ เคลื่อนหินได้นะครับ โอเค สู้กัน เลเวลยี่สิบสี่โอเค ไปต่อครับ เลเวลยี่สิบห้าละ เรียนท่า Recover ท่ารีเลือดตัวเองนะครับ Self Healing move that restore เอช พี by up to the half of the user maximum เอช พี half มันฮิวเลือดครึ่งหนึ่งเหรอ คงไม่ได้ใช้นะครับ ท่ามันก็เหมือนท่าที่มิวทูมีปะที่แบบฮิวเลือดแต่ว่า อืม ตัวมันไม่ใช่ตัวแบบยืนยืนสู้อ่ะ มันมันใช้ฮิวใช้แบบไอเทมเอใช้ท่ายื้อมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เล่นเป็นสายแบบไอ้นี่เลยดีกว่านะครับ แบบแลกไปเลย แบบไม่ตายไม่ตายแล้วก็ตายเองอ่ะแบบเอา damage แรงๆเข้าเข้าแลกเลยนะครับ เล่นแบบนั้นจะดีกว่า ยี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวฟาร์มหน่อยดีไหมพิกาจูขึ้นหน้ามาฟาร์มหน่อยแล้วกัน ที่ เอ็ม สี่สิบสี่ ท่าอะไรแก Grace อ๋อท่า ท่านอนท่านอนหิวเลือดนะครับ จะหิวเลือดเต็มเลยแต่ว่าเราจะหลับไปนะ แต่มันก็มีวิธีใช้ให้ดีอยู่ มันเป็นท่าที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นท่าต่อสู้อ่าโอเค เฮ้ยทำไมตีไม่ค่อยเข้าเลยวะ ไม่เป็นไร นี่ห้องสุดท้ายละ วิธีใช้ท่าหลับให้ดีก็คือแบบหลับหลับ เอ่อหลับหิวเลือดนะครับ คือใช้ตอนที่เราติดสถานะแบบติดไฟติดติดอะไรก็ได้นะครับแบบ แบบไม่ แบบแบบที่ยังสามารถขยับตัวได้อยู่ติดพิษติดไฟอะไรเงี้ยนะครับเราก็ใช้หลับนะครับมันจะเหมือนเป็นการล้างบัฟด้วยแบบไฟก็จะหายไปนะพิษก็จะหายไป แทนที่ด้วยสถานะหลับแทนครับถึงแม้เราทางแม้เราจะขยับตัวไม่ได้นะแต่ว่าก็ก็ได้หิวเลือดแล้วเราก็ได้ล้าง ล้างสถานะนะครับ พอชั้นนี้อีกตรงนี้อีกมันก็จะมี ห้องเชฟตรงนี้ก็หาไอเทมได้นะครับ ห้องอาหาร ห้องปรุงอาหาร ได้ Great Ball ด้วย รู้สึกคนในนี้จะไม่ใช่เทรนเนอร์กันทุกคนเลยนะครับ ก็คงสู้ไม่ได้ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นชั้นบนสุดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหน้าเรือกันครับมันมีตรงนี้ ตรงนี้ก็มีเทรนเนอร์นะครับมาหน้าเรือ จะมีเทรนเนอร์อยู่พยายามคุยดูนะครับ อืมตัวนี้ไม่ค่อยตัวนี้ตีไม่ค่อยเข้าอ่ะ ส่งตัวนี้มาแก้ทางกันครับ อ่าตัวนี้เข้าอยู่ <laughs> ทำไมวิกาจูเราตีเบาจัง คนนี้ก็คุยสู้ได้ปะไม่ได้นะครับ คนนี้น่าจะสู้ได้โอเค เมื่อกี้เราผ่าทีเดียวไฟฟ้าช็อตเลยเหรอ เชลเดอร์ โอเคผ่าทีเดียวชนะเลย คงไม่มีอะไรนะครับ Journey by travel never seen one sleep like this one it was something like this เขาโชว์ภาพ Snorlax ให้เราดูนะครับ เวลาเขาโชว์ภาพมันจะมีโผล่ในโปเกเด็กเราหรือยังเนาะเออขี้เกียจดูเอาไว้แล้วกัน โอเค โกลดีน อ๋อโดนช็อต เลเวลยี่สิบสี่ พิกาชู เดี๋ยวเราเอาตัวธาตุดินมาเนี่ยพิกาชูเวลยี่สิบสาม เราน่าจะชนะได้อยู่ด้วยท่าขุดเนี่ย ขุดไป ธาตุดินชนะธาตุ สายฟ้านะครับ Stardust อันนี้เอาไว้ขายได้นะครับ เลือดเราจะพอไหมเนี่ย เผลอเดินเข้าไป อันนี้ small tree cut โอเคโอเคเชียน I don't believe I saw you at the party ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะเจอนายในปาร์ตี้นี้ แล้วเธอเป็นใคร เราจำเธอไม่ได้หรอก พี่กชู ไม่ได้อ่านเลยว่าเขาจะเปลี่ยน pokemon เธอ Take it easy X attack นะครับ item X L Thunder Shock ม้าไฟ โอ้จะตายเอา ไปรักษาเลือดแป๊บเดียวเนี่ย อีกสองห้องแล้ว ไปรักษาเลือดก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว แล้วเหลืออีกสองห้องสุดท้ายที่ยังไม่ได้เข้าใช่ไหม ห้องนี้เราเข้าไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ เหลือห้องเหลืออีกสองห้องสุดท้ายนะครับ Me and my but I me and my daddy think the safari zone is awesome. I wish could I we could go again. Have you gone safari zone Fuchsia City Pokemon เขาบอกประมาณว่าเออ เขาไอเขากับพ่อนะครับก็คิดว่าซัฟฟารี Safari Zone มันดีดีมากนะครับก็อยากจะไปอีกครั้ง Many people get seasick ฉันได้ยินว่าเอ่อมีคนหลายคนเป็นโรคเมาทะเลเมาเรือ แค่นั้นไม่มีอะไร The captain said he awfully sick. He was all pale. เออพอผมอ่านตรงนี้ผมจำได้แล้ว คือเรามาในเรือนี้แล้วก็มาช่วยกัปตันเรือกำลังที่กำลังเมาเรือด้วยนะครับ <laughs> กัปตันกัปตันเรือเมาเรือนะ งงจัด จากตรงนี้ไปเราจะได้สู้กับเพื่อนเรานะครับ น่าจะไหวอยู่ โอเค save ไว้เพื่อความปลอดภัยก่อนแล้วกัน โอเคครับ บอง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 ชู zhryok บองจัวนะครับบองชู Image seeing you here. Imagine seeing you ready invited. So what's your Pokédex coming? Pokédex นายไปถึงไหนแล้ว ฉันจับได้ สี่สิบ ตัวแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ Different kind are everywhere. Crawl around grassy area and look hard from them. ก็ขิงความคืบหน้ากันนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้โฟกัสโปเกเด็กเลย เรื่องโปเกเด็กเนี่ยเอาไว้ท้ายเกมก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สนใจโปเกเด็กอยู่แล้ว เราจะแค่เป็นแชมป์ลีกนะครับ Thunder Shock ครับ ลาติเคตเอานี้โดคิงมาแก้นะครับ แคดาบรา เอา เอาชาเมเลียนมาฟาร์มไหม ไม่ค่อยได้ฟาร์มเวลชาเมเลียนเลย โอเคชาเมเลียนครับ เบิลส์ เบิลส์โดนเปลี่ยน pokemon เออแย่ละ เจ็บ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  Thunder Shock คาดาบรา At least you raising your Pokemon. I heard there was a was a cut master on board, but he just seasick old man. ฉันฉันได้ยินว่าเขาเป็นปรมาจารย์การตัดต้นไม้ แต่ที่ฉันเห็นก็แค่เอ่อเอ่อชายแก่เมาเรือนะครับ Cut itself is really useful. Yup, it will be handy. You should go to see him too. นายนายต้องไปเจอนายต้องไปเจอเขาเขาด้วยนะ ไว้เจอกันสเบลเยอโอเค เรามาเจอแล้ว อืม คุยกันตรงนี้นะอ๋อไอฉันรู้สึก Hades Hadios เอ่อคุณงงนี่เหรอ เออ เมาเรือ เอ่อ zhryok รูปหลังกัปตัน รูปหลัง รูปหลัง รูปหลังนะครับ รับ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  โอ้ ขอบใจนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วล่ะ ตอนนี้ นายนายอยากจะเห็นท่าท่ารับท่าตัดต้นไม้ของฉันใช่ไหม I could show my priceless cut technique if you were so I I know you can have this. ฉันรู้เธอ เธอรับนี่ได้นะ มันคือ Hidden Machine สอนท่าคัดให้กับ pokemon แล้วก็ตัดต้นไม้ได้ทุกที่เลย ได้มารับมาแล้วนะครับ ใช้คัดได้กับต้นไม้เล็กๆนะ ประมาณนี้นะครับ Why not try the tree of Vermilion City around Vermilion City? ทำไมไม่ลองตัดต้นไม้แถวๆ Vermilion City เล่นดูล่ะ โอเค ได้รับคำแนะนำมานะ กัปตันเมาเรือ <laughs> ท่าคัดนะครับ ใส่ให้นิโดคิงก็ได้ ใส่ให้ชาเมเลียนก็ได้ แต่ผมน่าจะใส่ให้ชาเมเลียนนะครับนิโดคิงผมน่าจะเอาไว้ใส่ท่าทำลายหินแล้วก็ท่าดันหินอยู่ ชาเมเลียนผมก็จะใส่ท่าคัดนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ท่าบินในภายหลังนะครับ ตอนที่แปลงร่างเป็นมีปีกแล้ว เอาไว้บินข้ามเมืองนะครับ ผมคงไม่ได้เล่น pokemon พวกนกหรอกนะ ใช้ชาเมเลียนแทนนะครับ ใช้ตอนมันเป็นชาริสาแทน เอ่อสคราช smoke screen เรียนแทน smoke screen ด้วยกันนะครับ รู้สึกว่าท่า Cut ก็เป็นท่าที่แรงอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยได้เหมาะกับชาเมเลียนเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นไฟ pure ไฟนะ เป็นไฟเป็นไฟบิน ไม่ได้เป็น normal นะ ความแรง ความแรงห้าสิบเลยนะ โอ้ แรงอยู่นะครับ พอเราออกจากเรือนี้ พอเราคุยกับกัปตันแล้ว ถ้าเราออกจากเรือนี้ เรือนี้ก็จะแล่นหายไปนะครับ บ๊ายบาย เรือแล่นออกไปแล้วนะครับ ไซโยนะล่ะอ่ะเร่งไปเร่งความเร็วไปเร่งความเร็วไป ยังมีตรงนี้อีกนะครับ ให้ทำภารกิจ เดี๋ยวเรารักษา pokemon เสร็จแล้วก็ที่ผมว่ายังมีตรงนี้ให้ทำภารกิจ ไม่ใช่ภารกิจอะไรหรอก มันยังยังมีตรงนี้ให้เล่นอีกนะครับ ตรงนี้เทรนเนอร์เยอะเลยนะครับ มีไอเทมมีอะไรให้ฟาร์ม แต่ผมขอพักไว้ก่อนละกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็ไว้เจอกันตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ